Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. I just don't wanna hate myself. Said I wanna feel good.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน idle heroes Simulator นะครับผมเนาะก็เป็นแบบแนวSimulator ยืนฟันยืนตีนะครับ แล้วก็อัปเกรดความสามารถอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็เมื่อครั้งที่แล้วนะครับได้ทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแนะนำการเล่นเบื้องต้นนะครับผมเนาะอันนี้นะฮะก็ตัว game เขามีการอัปเดตนะครับอัปเดตเมื่อวานนะครับผมเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเดตใหม่เนี่ยเขามีอะไรมาบ้างนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันเลยนะครับผมเนาะง่ายๆนะครับที่หน้าจอนะครับก็คือ achievement นะครับผมเนาะเขามีระบบPlaytime เข้ามานะครับมี Playtime 1 2 3นะครับก็ตามนี้เลยนะครับนี่เป็นรูปนาฬิกาทรายนะครับ1 2 3นะครับก็ของรางวัลก็ไม่ได้มากอะไรนะครับก็Playtime 1เนี่ยอยู่ 35นะครับ Playtime 2อยู่ที่100 gem นะครับแล้วก็ Playtime 3อยู่ที่ 200 กับอีก 5 gem เท่านั้นเองนะครับผมเนาะนี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการ rebirth นะครับก็เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยต้องเลเวล 80 ใช่ไหมถึงจะ rebirth ได้นะครับแต่ว่าอันนี้นะฮะ เขาปรับนะครับให้มีการ เลเวลสูงขึ้นนะครับก็คือ 100 เลเวลนะครับถึงจะ rebirth ได้นะครับนี่แล้วก็ในส่วนของ game pass นะครับ game pass ก็จะมีเพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัว Custom Portal นะครับแล้วก็เปิดกล่อง 3 ใบนะครับก็คือเปิดกล่องทีละ 3 ใบเนี่ยที่เพิ่มเข้ามานะครับผมเนาะแล้วก็พวก boost อื่นๆ อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเนาะ chest ก็มี event chest นะครับก็เป็น spooky นะครับผมสามารถเปิดได้ทั้ง Robux นะครับแล้วก็เปิดได้ทั้ง gem นะครับ gem นี่รู้สึกว่าจะมีเวลาอยู่ประมาณ 30 วันนะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนี่แหละนะครับผมเนาะแต่ว่า ของอุปกรณ์หรืออะไรประมาณนี้เวลาเราสุ่มมาแล้วนะครับไม่สามารถขายคืนเป็น gem ได้นะครับใครจะสุ่มก็คิดดูดีก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะโอเค ในส่วนของระบบก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูที่เกาะของเรานะครับไปดูเกาะของเราก่อน มาดูนะครับตรงนี้นะฮะฮีโร่ทั้งหมดในทั้งมวลนี้นะครับก็คือเป็น step ของเมื่อ อัปเดตแรกนะครับก็คือเมื่อก่อนอัปเดตนั่นแหละนะครับก็คือ step 8เลเวล80นะครับที่พี่ใช้อยู่ก็คืออัพฮีโร่ทุกตัวนะครับให้เป็นเลเวล25นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถึงพวกตัว สุดท้ายกับรองสุดท้ายนะครับ Lost Soul กับตัว Dark Warlock นะครับก็ปกติก็จะไม่ได้ซื้อถึง 2 ตัวนี้นะครับผมเนาะเพราะว่าซื้อแค่ตัวเนี้ยมันก็จบด่าน 80 ได้แล้วนะครับผมเนาะและทีนี้นะครับเขามีการอัปเกรดมาถึงเลเวล 100 นะครับผมเนาะก็แน่นอนมันต้องมีฮีโร่เข้ามาเสริมนะครับมันต้องมีฮีโร่เข้ามาเสริมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าฮีโร่นะครับตัวล่าสุดนะครับนั่นคือตัวอะไรนะครับผมเนาะเนี่ย นะครับผมนั่นคือ Jack the Ripper นะครับผมนี่เองนะครับผมแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับราคาในการเช่าเขาเนี่ยก็อยู่ที่ 1.6N กันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะโอเค นะครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงที่เกาะของเราแล้วนะครับแล้วก็ซื้อตัว The Ripper มาแล้วนะครับแล้วตอนนี้นะฮะด่านที่เราติดอยู่ก็คือตัว 85 นะครับเนื่องจากที่ผมเนี่ยไม่ได้อัพตัว Lost Soul นะครับให้เป็นเลเวล 25 นะครับเดี๋ยวลองดูนะ ผมอาจจะตีได้ง่ายขึ้นนะครับผมเนาะนี่ 4N ปึ๊บ เดี๋ยวช่วยตีด้วยแล้วกันปึ๊บนี่เห็นป่ะ 85 ผ่านไปอย่างง่ายดายครับอย่างง่ายดายนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารออัปเกรดตัวล่าสุดตัวสุดท้ายเลยนะครับก็คือตัว The Ripper นะครับผมเนาะแล้วก็เดี๋ยว อัปเกรดตัวฟาร์มเงินนิดหนึ่งนะฮะแค่ 75 พอ นะครับผมเนาะ โอเค จะเห็นได้ว่าผมอัปเกรดตัวที่ใช้ skill เนี่ยแค่ 2 ตัวนะครับอันนี้คือเผื่อไว้นะจริงๆไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมเนาะเดี๋ยวยืนเก็บเงินสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะให้ถึงด่านที่100เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงด่านที่100เลยแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน 90 นะครับด่าน 90 นี่ก็คือยังไม่ได้อัพตัว The Ripper นะยังไม่ได้อัพ The Ripper นะครับก็คือยังชิลอยู่นะครับเรื่องด้วยอาวุธด้วยนะครับแล้วก็พวกไอเทมที่สวมใส่ด้วยนะครับมันก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวตอน 95 เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องอัพ The Ripper เป็น 25 ก่อนนะครับผมเนาะจริงๆจริงๆไอ เลเวล 100 เนี่ยก็คือ rebirth ไปประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับผมเนาะพอจะรู้ไกด์บ้างแล้วนะครับก็คือสูตรฮีโร่เลเวล 25 นี่คือยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีติดขัดตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับผมเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้The Ripper นะครับเลเวล 25 แรกแล้วนะครับผมเนาะนี่ปึ๊บนะครับ นะครับตอนนี้ก็ได้เวล 25 แล้วนะครับก็คือมันจะตีชิวนะครับไปจนถึงเวล 95 นะครับ 95 เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ นะครับตอนนี้ก็ 94 นะครับกำลังจะ 95 นะครับเป็นบอสนะครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติเราอยากเอาไวนะครับก็สามารถกด skill ได้เลยนะครับแต่ว่า ในส่วนของ ประสบการณ์นะครับ skill มันจะ cooldown ไม่ทันกับบอสตัวที่100นะครับผมเนาะ นี่ นั่นไปดูนะครับก็ เดี๋ยวดูตรง Attack นะครับขวามือนะ Attack ขวาของหน้าจอนะครับ Attack ส่วนตัวของเราเนี่ยอยู่ที่ 18 QN นะครับซึ่งถ้าสมมุติเราไม่ยืนตีเนี่ยไอฮีโร่ทั้งหลายเนี่ยคือไม่สามารถ ช่วยอะไรเราได้เลยนะครับผมคือมันตีไม่เข้าเลยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับถึงเข้าก็คือใช้เวลานานมากนะครับหลักๆแล้วนะครับเมื่อเรา rebirth มากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไอพวกฮีโร่เนี่ยมันแทบจะไม่จำเป็นเลยนะครับก็ บางตัวนะครับหรือว่าฮีโร่ที่เราซื้อมาเนี่ยมันช่วยอัปเกรด Attack ของเราเพิ่มเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวลองดู นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราไปอัปเกรดนะครับตัว Ripper เนี่ยจาก 25 26เนี่ยไปเป็น50นะครับเดี๋ยวดู Attack นะมันจะกระฉูดขนาดไหนนะครับผมเนาะโอเคตอนนี้น่าจะได้แล้ว นี่ 2.7 นะครับผมนะดูให้ดีนะฮะ18นะ 18.8 นะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่กดอีกทีนะปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมนี่เป็นไง Attack เพิ่มมา63เลยนะครับก็คือมันมากกว่าคูณ2นะครับผมเนาะก็อันนี้แทบจะทะลุเลเวล100เลยก็ว่าได้นะครับดูจาก เลือดของ monster ด่าน97ที่มัน ไหลออกไปนะครับผมเนาะ นะฮะอันนี้ก็คือถ้าไปถึงบอส100อ่ะถ้ากด skill ช่วยนะครับอาจจะจบนะอาจจะจบนะครับผมเนาะ แต่ว่าจากที่พี่ลองมาเนี่ยคือถ้าเราอัพตัว Ripper ได้อีก25นะครับหมายถึงเป็น75นะก็คือมันสามารถตี shield โดยไม่ต้องกด skill ได้เลยนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้ก็ดูไปก่อนนะดูไปก่อนเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเนาะ นะครับอันนี้ก็99แล้วนะครับก็เลือดมันยังไหลดีอยู่นะครับหมายถึง HP ของมอนนะครับมันยังไหลไปดีอยู่และตอนนี้นะตอนนี้ก็ดูนะครับคอนเนี่ย 7.8 นะครับก็คือมันสามารถ อัพ The Ripper เป็นเวล5ไอเวล75ได้แล้วนะครับเวล75ได้แล้วทำไมถึงแนะนำให้อัพตัวสุดท้ายเลยเพราะว่าเงินมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเห็นปะพี่ก็ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มนะครับก็ถ้าไปอัพตัวลอสโซนะครับจากที่เคยอัพมานะครับมันเพิ่ม attack มาแค่1เอง1 QN นะครับ1 QN จาก20 26เป็นไอจาก25เป็น50นะเพิ่มมาแค่1เองอ่ะตอนนี้มาถึงบอสเลเวล100นะครับจริงๆถ้ากด skill อ่ะ อาจจะชนะนะครับแต่ว่าลองดูก่อนครับถ้าสมมุติว่าเราตีเปล่าๆเนี่ยแล้ว HP มันลดไปมากกว่าครึ่งนะครับนั่นหมายความว่าเรากด skill แล้วจบมันได้เลยนะครับผมเนาะโอเคแบบเนี้ยคือสามารถจบมันได้เลย นะครับผมอ่ะแต่เราไม่กดนะครับเราใช้เป็นup level เอานะครับเพราะว่ายังไงเงินเราพออยู่แล้ว นะครับผมพออยู่แล้วโอเค นี่นะ 7.2 SX นะครับผมเนาะอ่ะโอเคบอสมาเราไปยืนตีเลยเห็นป่ะมันจะตีชิวกว่า นะครับผมเนาะเลือดมันจะไหลแบบ เทลงมาเทลงมาเลยอะไรประมาณเนี้ยนะดู นะครับผมเนาะ ไม่ต้องกด skill นะจริงๆไอ้2ตัวที่ว่ามันเป็น skill เนี่ยเราอัพแค่25ก็ได้นะครับถ้าเรามั่นใจนะครับอันเนี้ย ของพี่เนี่ยคือมั่นใจแล้วว่าตีธรรมดาจบนะครับก็คือไม่ต้องใช้ skill แล้ว นะครับผมอ่ะโอเคจบแล้วเห็นป่ะเลเวล100เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เราเลเวล100เนี่ยเราไป rebirth แล้วอ่ะเราจะได้เกลืออะไรมาเสริมกับกระเป๋าเราบ้างนะครับผม <laughs> นะฮะโอเคกดเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลง ปึ๊บนี่มาสิครับมาสิครับ mythic ไหมโอ้โหม่วงจ๋าเลยอะ โอเคนี่ครับชาวชาม ชาวชามนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับก็ไอชาวชามอะไรเนี่ยพี่ก็เก็บไว้ขายนะไอพวก item สีม่วงอะไรพวกนี้ครับก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายเก็บไว้ขายเพื่อเอา gem นะครับแล้วก็เอาไปสุ่ม อุปกรณ์ หรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะส่วนใครเนี่ยที่ ยังไม่รู้ว่าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อไอ auto อะไรเขาเรียกอะไรนะ auto level มานะครับมันช่วยอะไรได้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ดูนะครับถ้าสมมุติว่า damage เรามากพอนะครับเราดิ่งเข้าไปเลยฮะนี่ตีมอน อุ้ยนะครับโทษทีโทษทีนะครับนี่เราค่อยๆเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ไปจ่ออยู่หน้า portal เลยครับนี่ ขออนุญาตลดเสียง เรามาจ่ออยู่หน้า portal เลยนะครับดูนะฮะเลเวลขึ้นแบบกระฉูดเลย นะครับผมและเงินก็ขึ้นกระฉูดด้วยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย เล่นได้ไวขึ้นนะครับ rebirth ได้ไวขึ้นครับอย่างของ พี่เองนะครับก็จะรอจนกว่ามันจะ เขาเรียกอะไรมันจะตีไม่ไหวแล้วนะครับหรือว่าเริ่มตีอืดนะครับถึงจะเริ่มไปเช่าฮีโร่มาเพิ่มนะครับผมอยู่ที่ประมาณเลเวล40นะครับ40เนี่ยไปได้แล้ว40บอส40ก็ยังตีชิลได้อยู่นะครับก็คือไม่ถึงก็ชิลหรอกครับแต่ว่าก็ตีตายนะครับแล้วก็อาจจะรอ เหรียญเนี่ยให้ถึงสัก 4B 5B นะครับแล้วก็ค่อยไปเช่าฮีโร่นะครับแล้วมันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยอ้ออย่าลืมนะครับก็ตัว game เขามีโค้ดมาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะก็โค้ดชื่อว่าSLIM 100นะครับ SLIM 100 slime slime slim อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ไป ลองใส่ดูนะครับไม่รู้ว่ามันเพิ่ม boost อะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ใน Discord เขานะครับไม่ได้เข้าไปสืบใน Twitter เขา นะครับผมเนาะเห็นป่ะในระหว่างที่คุยนะครับใช้เวลาไม่นานนะก็ตอนนี้ก็ไปเลเวลที่30กว่าแล้วนะครับผมเนาะแต่ว่าคงไม่ได้ รอดูจน ถึงเลเวล 40 นะครับผมหรืออาจจะถึงก็ได้นะครับผมโอเคยังไงพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ใครที่นะครับชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมถูกใจด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะถ้าใครอยากจะดูคลิปอะไรหรือว่า map ไหนนะครับอยากให้พี่ลองไปเล่นดูนี่ครับก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย นี่เป็นไงน่ารักอีกแล้วนะครับผมเนาะ